จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพื้นที่ก็เรายังไม่ได้รับผลกระทบแบบจำนวนมากนะ
อืม
อย่างนักหน้านะครับในพื้นที่บ้านเราแต่การเฝ้าระวังมาตรการต่างๆเนี่ยรวมถึงการเยียวยาพี่น้องที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็ยังคงต้องดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ก่อนจะไปติดตามในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างที่กำลังประสบน้ำท่วมนะครับเราขึ้นมาเลยภาคใต้ตอนบนกันบ้างว่าเตรียมความพร้อมกันพันพืชเราไปพูดคุยกันทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านบรรดาสติราชวานครับเกี่ยวกับมาตรการเฝ้าระวังอุทกภัยต่อเนื่องและมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของรัฐบาลครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับต้อนรับสู่รายการพิเศษวันนี้เราต้องเกาะติดกันเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่วันอังคารก็คุยกับประเด็นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันก่อนก่อนอื่นครับท่านครับสุราษฎร์ธานีเราตอนนี้มีมีการเฝ้าระวังหรือว่าแจ้งเตือนยังไงบ้างครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ทางจังหวัดนะครับ โดยท่านรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครับ ท่านธีรุตนะครับ ได้ออกหนังสือนะครับ แจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็มีหนังสือ แจ้งเตือนให้กับเครือข่าย
อืม
ทุกเครือข่ายนะครับของ
ค่ะ
ครับ
กระทรวงมหาดไทย แล้วก็ภาคเอกชนให้บูรณาการร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ที่เป็นแกนหลักอยู่นะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็ยังเฝ้าติดตาม สถานการณ์ของสภาพอากาศนะครับ ซึ่งตั้งแต่วันที่ สาม สี่ ห้า นี้นะครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับ ก็ได้ออกประกาศนะครับ เตือนเรื่องของ จะมีฝนตกหนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากสภาพอากาศดังกล่าวนะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ
ครับ
ของพวกเรานะครับ
อืม
ช่วยกันติดตามข่าวสารอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของฝนตกหนักและหนักมากที่สะสมนะครับ อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับ
อืม
แล้วที่ควรระมัดระวังอย่างยิ่งก็คือบริเวณที่อ่าวไทยนะครับ เรื่องของ คลื่นลมแรงนะครับ แล้วก็คลื่นสูงนะครับ ก็ชาวเรือนะครับควรระมัดระวังด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาะสมุยนะครับ
อื
คลื่นแรงมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะให้
ม
เตรียมความพร้อมนะครับ ในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ขณะนี้นะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยก็ยังมีผลกระทบนะครับ แต่ยังไม่มาก อาจจะเพราะว่าเรายังโชคดีอยู่นะครับ
ครับ
อของเราก็จะมีผลกระทบอยู่สองอำเภอนะครับที่ผ่านมาก็คืออำเภอกาญจนดิษฐ์กับอำเภอดอนสักนะครับ
ค่ะ
ก็หกตำบลสิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับ ก็จะมี ถนนมีเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ครัวเรือนก็ สามร้อยกว่าครัวเรือนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะแจ้งให้กับ แขวงทางหลวงนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แขวงทางหลวงชนบทนะครับ ได้ออกสำรวจความเสียหายของถนนนะครับ เพื่อเตรียมการซ่อมแซมนะครับ ขุดลอกนะครับ เพื่อให้ พี่น้องได้ใช้ถนนอย่างปลอดภัย แล้วก็มีมาตรการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ยังเป็นห่วงพี่น้องชาวสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
ก็ผมในนามของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ขอขอเป็นตัวแทนส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทางภาคใต้ตอนล่างนะครับ
อืม ครับ
ที่เดือดร้อนหนักนะครับ แต่จังหวัดเรานะครับโดยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับก็ได้ส่งชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ
ค่ะ
อาสาสมัครนะครับที่โต้ตอบสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเอสเวิร์ดเข้าร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือ พี่น้องผู้ประสบภัยนะครับทางภาคใต้ตอนล่างส่งไปตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบเก้า นะครับพฤศจิกายน
อืม
ค่ะ
นี้นะครับ แล้วก็เป้าหมายแรกก็คงจะเป็นพื้นที่พื้นที่ยะลานะครับ
ครับ
แต่ก็มีการปรับแผนระหว่างทางเพราะว่าเจอที่ก่อนจะไปยะลาต้องผ่านสงขลา
อืม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
พอผ่านสงขลาปุ๊บมันก็ต้องเห็นปุ๊บก็ต้อง
ต้องช่วยก่อน
ช่วยก่อนครับช่วยก่อนนะครับก็เลยก็เป็นการช่วยเหลือโดยการอพยพพี่น้องประชาชน
ใช่ช่วยก่อนนะครับ อืม
แล้วก็แจกจ่ายถุงยังชีพนะครับน้ำดื่มนะครับหลายๆพื้นที่นะครับจนถึงปัตตานีนะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เราก็ยังปักหลักอยู่ที่ปัตตานีนะครับ
อืม
ให้ความช่วยเหลือนะครับเป็นหน่วยกู้ภัยอาสาสมัครต่างๆนะครับก็ทำงานการประสานงานกับทุกหน่วยงานของจังหวัดปัตตานีนราธิวาสและก็ยะลานะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับโดยศูนย์ป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเอ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ได้ส่ง รถปฏิบัติการกู้ภัยเครื่องจักรกลสาธารณภัยลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับ
ครับ อ
ค่ะ
พัทลุงก็โดนืนะฮะไม่ใช่ไม่โดนตั้งแต่
ม
ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดนะฮะยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ ทางปภเขตนะฮะก็สนับสนุนถุงยังชีพนะครับแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะยี่สิบเก้านี้นะครับ
ครับ
ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ส่ง รถตู้นะครับ ปฏิบัติการกู้ภัยเนี่ยแล้วก็ลงไปสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะรถผลิตน้ำประปานะครับ
อืม
อ๋อตัวนี้สำคัญนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เราก็จะส่งไปตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วฮะเพื่อจะให้ผลิตน้ำดื่มนะครับบรรจุขวดนะครับ
อืม
ขวดละห้าร้อยมิลลิลิตร
อ่าครึ่งลิตร
ครับ
ครึ่ง
นะฮะ
ลิตรครึ่ง
ลิตรประมาณ
อ่า
ลิตรครับครึ่งลิตรครับมิลลิลิตรครับนิดเดียวนะฮะ
อ่าค่ะ
ครับ
เพื่อแจกจ่ายพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ไปใช้ร่วมกับครัวพระราชทานในการปรุงอาหารด้วยนะครับก็จะมีรถผลิตน้ำประปาส่งไปให้นะครับ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญนะจะขอเน้นย้ำในเรื่องของการบริจาครับสิ่งของนะครับ
ค่ะ
เราเชื่อว่าคนไทยเรามีน้ำใจนะครับมี
ครับ
ความ อบอ้อมอารีนะครับเพราะฉะนั้นอาหารสิ่งของต่างๆเนี่ยที่ไปบริจาค เนื่องจากว่าพี่น้องของเรา จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็น
ครับ
ค่ะ
มุสลิมนะเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยเครื่องหมายต่างๆก็ขอให้มีฮาลาลนะฮะเครื่องหมายเนี่ย
อืม อะไร
อืม
ขอให้มีฮาลาลนะในเรื่องของอาหารด้วยเพราะว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
เราเองก็เชื่อว่าศาสนกิจนะทุกคนก็นับถือศาสนาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เคารพให้เกียรตินะฮะ
ครับ อืม ครับ
และช่องทางเนี่ยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราก็จะมีช่องทางที่สามารถบริจาคได้นะครับ
ครับ
ก็ในสถานที่แรกก็คือ มูลที่กุศลศรัทธานะครับของสุราษฎร์ธานี
ครับ
ก็เปิดบริจาครับนะครับน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งนะครับ หรือสมาคมครูปริยธรรมสามัญภาคใต้และโรงเรียนปริยธรรมนะครับแผนกสามัญศึกษา
ครับ
ปัญญาทีปะ วิทยานุสรณ์นะครับซึ่งก็จะมีท่านพระปลัดอภิสิทธิ์นะครับเป็น
ครับ
เลขานุการเจ้าคณะอำเภอพุนพินเนี่ยคอยดูแลประสานงานต่างๆขึ้น
อืม
ค่ะ
มานะครับหรือหน่วยงานภาคการศึกษานะฮะ
ครับ
อืม
อืม
เช่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สมาคมศิษย์เก่า มอนะครับที่เปิด รับบริจาคนะครับเงินช่วยเหลือพี่น้อง
อืม
ที่ ช่วยกับผู้ประสบภัยนะครับแต่ที่สำคัญนะฮะเรื่องการบริจาคเงินเนี่ยผมขออนุญาตบอกว่า ต้องระวังมิจฉาชีพด้วย
ก็
ค่ะ
มิจฉาชีพ
นะครับมันเป็นช่วง
ใช่
ทำปลอมขึ้นมา
ที่แบบเราก็ต้อง
ครับ
อืม
เราก็มีความใจ
จะบุญ
ตั้งใจนะ
คือเราต้องการจะช่วย
ครับครับ
ครับแต่มิจฉาชีพก็จะมาหลอก
เหลือ
อืม
นะฮะว่าโอนไปตรงนี้โอนไปตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามที่ผมแจ้งครับว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับหรือแม้กระทั่งตัวของสมาคมพระครูปริยัติธรรมสามัญภาคใต้หรือมูลที่กุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีนะฮะเราก็จะมีเจ้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับพอรับบริจาคปุ๊บก็จะมี
บัญชี
ใบเสร็จรับเงินมีอะไรให้นะครับ
อืม
ครับ
เพื่อเพื่อเป็นการ ตอบรับว่า น้ำใจของท่านเนี่ยได้ถึงแน่นอนครับผม
ครับผมป้องกันมิจฉาชีพนะครับ
ค่ะ อ่าก็ดูช่องทางที่น่าเชื่อถือแล้วกันนะคะอันนี้คือการช่วยเหลือของชาวสุราษฎร์ธานีของเราที่ส่งไปยังพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้คราวนี้มาตรการช่วยเหลือของทางรัฐบาลบ้างค่ะท่านรองมีอะไรบ้างคะตอนนี้
ครับ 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 ครับก็มาตรการช่วยเหลือนะครับขณะนี้ก็คงใช้มาตรการเดียวกับภาคเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่นะครับที่ได้รับการเยียวยาขึ้นนะครับคือเกณฑ์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและพื้นที่ที่ประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญฮะจะต้องมีหนังสือรับรอง
ครับ
กับผู้ที่จะมาขอรับความช่วยเหลือนะฮะ
อืม
หนังสือรับรองนี้ก็เป็นหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้ ต้องผ่านประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ประสบภัยและผ่านการตรวจสอบและยืนยันจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ของเขตอำเภอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คณะการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติของจังหวัดด้วยเงินช่วยเหลือนี้จะจ่ายครั้งเดียวนะครับ
อืม
จ่ายครั้งเดียวนะครับในครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาทนะครับที่กรณีที่
ค่ะ
น้ำท่วมขังนะครับติดต่อเกินเจ็ดวันหรือว่าเกิดความเสียหายเกิดกรณีบ้านพังเสียหายนะครับรัฐบาลก็จะมีเงินอุดหนุนค่าซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยโดยคิดตามสภาพแบ่งเป็นสามระดับนะครับ
ค่ะ
ครับ
เสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยเหลือไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เสียหายอยู่ระดับ สาม สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดหมื่น บาท เสียหายเกิน
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ ช่วยเหลือเงินไม่เกิน สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ
ครับ
หากมีกรณีผู้เสียชีวิตนะฮะก็จะได้รับ สองส่วนเงินช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งมาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะปภนะครับก็สามารถช่วยเหลือนะครับตามระเบียบครับกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับปีหกสองนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีค่าจัดการศพ รายละไม่เกินนะครับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กรณีบาดเจ็บสาหัสนะครับก็เบื้องต้นรายละ สี่พัน นะครับในส่วนที่สองเป็นกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ประสบสาธารณภัยนะครับของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะมีค่าจัดการศพ ห้าหมื่น นะครับ เงินทุนเลี้ยงชีพ แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ สามหมื่น แล้วก็เงินทุนเลี้ยงชีพแก่ ครอบครัวผู้เสียชีวิตที่มีบุตรอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีอีกครอบครัวละ
ครับ
ห้าหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
ก็นอกจากนี้นะครับขณะนี้นะครับทาง กรมบัญชีกลาง ได้อนุมัติขยายวงเงินทดลองราชการให้กับ หก จังหวัดภาคใต้เพิ่มนะครับอีกจังหวัดละ ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ
อืม
ก็เดิมเนี่ยเรามีวงทดลองอยู่ ยี่สิบ ล้าน
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ทาง กรมบัญชีกลางนะครับได้อนุมัติมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยให้เพิ่มอีกจังหวัดละ ห้าสิบ ก็แสดงว่าท่านผู้ว่ามีงบบริหารอยู่ในมือ เจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ
อืม
ก็จะเป็นจังหวัดภาคใต้ที่ได้รับ ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับอุทกภัยก็จะมีสงขลานราธิวาสปัตตานียะลาสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอันนี้ประกาศเพิ่มนะครับ
ค่ะ
อืม
เดิมนี้ก็จะมีอยู่เจ็ดจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับก็นำเรียนพี่น้องประชาชนว่า ทางราชการนะครับก็จะยึดระเบียบนะครับของกระทรวงการคลังนะครับโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้กำชับให้ทุกจังหวัดนะครับได้เยียวยา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
อืม
ให้เพียงพอนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
มาประเด็นอื่นๆกันสักนิดนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีประเด็นประชาสัมพันธ์กันบ้างนะครับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นวันที่ห้าธันวาคมนี้ของสุราษฎร์ธานีมีอะไรบ้างครับท่านครับ
ค่ะ
ครับก็ ในวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนะครับ
ครับ
ก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ
ค่ะ
เป็นวันชาติและเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับสามวันรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัด
ค่ะ
สามกิจกรรมนะครับ
ครับ
ตอนเช้า เจ็ดโมงนะครับมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์นะครับ แปดสิบเก้า รูปบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
แปดโมงครึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็พิธีวางพานพุ่มถวายบังคม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่อาคารศูนย์กลางประชุมสัมมนาภาคใต้ตอนบนนะครับที่ศาลากลางจังหวัดเหมือนกัน แล้วตอน สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นศูนย์บริการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและจิตอาสาบริการที่สวนสาธารณะบึงขุนทะเลนะครับก็จะมีการบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ตัดผมนะครับ ตรวจสุขภาพเป็นต้นนะครับเริ่มตั้งแต่ กิจกรรมก็เปิด สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ค่ะ
ก็เชิญชวนพี่น้องทุกหมู่เหล่านะครับก็ร่วมกันแสดงออกเพื่อ แสดงความจงรักภักดีนะครับน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ค่ะ
อืมครับผมเอาละครับอีกหนึ่งกิจกรรมครับท่านครับอ่าวันถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร
อ่า Field Day เป็นยังไง
ครับ
ฟิลเดย์
กันบ้างคะในปีนี้
โอ้
ครับ
Field Day นะครับก็เป็นการถ่ายทอดกิจกรรมนะครับที่จัดขึ้น วันที่ สิบสี่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับโดยที่กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้ มีการจัดกิจกรรมขึ้นนะครับเพื่อ แถลงนะครับแล้วก็โชว์ผลงานนะครับนิทรรศการเกี่ยวกับการพัฒนาผลผลิตต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ อืม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรา มีปาล์มนะครับเป็น
อืม
อันดับหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็ มี เขาเรียกว่าอาหาร จี ไอ นะครับพืช จี ไอ สินค้า จี ไอ ต่างๆถึงหกชนิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มไชยาหอยนางรม แล้วก็มะพร้าวเกาะพะงันนะครับ
อืม
ในการนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับจัดขึ้นที่ราชภัฏนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคมนี้และสุดท้ายนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยครับ
ค่ะ
ครับครับ
เพื่อ งานของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราก็คือสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมของเรานะครับทุกปีนะครับ
อืม
เมืองคนดีสุราษฎร์ธานีนะครับงานกาชาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนว่า
ค่ะ
เราจะ กำหนดนะครับจัดงานขึ้นนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
โอ้
ครับ
นะฮะ
จำง่ายเลยปี
อืม
ครับปีหน้านะครับจนถึงวันที่
หน้าค่ะ
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
อืม
ก็จัดขึ้นณบริเวณ ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในการนี้ก็จะมีการจำหน่ายสลากกาชาดนะครับ จำนวน ห้าพัน เล่มนะครับรวม หนึ่งแสน ใบ ก็ใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มีรางวัลใหญ่เหมือนทุกปีนะครับ
ค่ะ
มีทองคำมีต่างๆนะครับเงินต่างๆนะครับที่เราได้ในกิจกรรมนะครับการจำหน่ายสลากนี้นะครับก็จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมบ้านนะครับเกิดจากอุทกภัยไฟไหม้ผู้ยากไร้นะครับแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนนะฮะโดยเฉพาะผู้ที่ ประสบปัญหาทางสังคมนะครับหรือการช่วยเหลือดูแลนะครับความเป็นอยู่พัฒนาชีวิตคุณภาพชีวิตให้กับ ผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้แหล่งข่าวชาวใต้นะครับต้องขอบคุณนะครับท่านวันนี้รายการพิเศษ
ค่ะ อ่ารายการพิเศษของเรา
อ่าก็ติดตามน้ำท่วมนะครับต้องขอบคุณท่านบรรดาศิริราชวานครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
ท่านรองครับ
ท่านรองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ